แบบดับเลยอย่างนี้นนเก๊กเนี้ยเก๊กแล้วเนาะ
เก่งแล้วพี่พี่ได้ยัง
ได้แล้วนนเก๊กห้าเก้าป่ะ
ใช่พี่
โอเค โอ้ย
ใช่ป่ะฮ่าล็อกไปหมด
เอ้ยเดี๋ยวฮิวก่อน
ต้นลองกด เดี๋ยวเล่นวอลก่อนก็ได้ลองกดสเปคคอมให้ผมหน่อยเอาแบบพอใช้อ่ะ แต่ผมอยากได้ ก็
ได้
Ryzen เจ็ดก็ดี
ได้เดี๋ยวจัดให้พี่ชายไป นนทวน ตีอยู่แตก
โอ้โหแข็งอย่างนี้สบายอะดิพี่
เล่นโอ้โหเชี่ย สวยดิ
พี่ก็ตอกให้หมดเลยดิ ตอกไปเลยคนเนี้ยโอ้โห
เอา ปั้นไป
ชิลนะ
มันออกมาแล้วนนทวนเอาทวนก่อน ตรงนินก็ได้อะ
ผมโดนนินผมโดนนินลุม
โอ้โหตายเฮียทั้งฮันทั้งทวน
โอ้โหโดนแข็ง
เฮ้ยมีฮันมาใหม่แล้วนะ
ใช่
มิจิโกะอะไร
เดี๋ยวลองมา
เล่นมาพักหนึ่งแล้วนะ
ย่าผมจะหมดยังวะ
เฮีย
เหรอ
ใช่ใช่โอ้โหเขาจะเอาปั้นได้แล้วว่ะนน
ใช่ใช่เขาได้แล้วพี่
เอายังกลาง
เอากลาง
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนฮันก่อน
ฮันก่อนต้นฮันก่อน
ฮันแตก
หันลงมาแล้วผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ตรงปั้นเขา
ไป นน ผมเอาธนูอยู่แตก
ทวนเขาพี่ทวนก่อน
ทวนเอาอยู่ ปานไม่ออก
โอ้ยผมตีไม่ได้โอ้โหผมโดนแล้วเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยตีทวนอยู่ต้องไม่ซัดทวนให้วะ
เหมือนเรามีแค่นี้อ่ะเหมือนเรามีกันแค่นี้
เรามีกันแค่นี้แหละเกิดเลย
ผมเกิดแล้วนะ
ถ้าเราเอาปั้นไม่ได้นี่คือเหี้ยแล้วนะ
ผมตีไอแม็กอยู่ไอแม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่เกิด
ไอแม็กแข็ง
เหี้ยเอ้ยนนถอยมาสักนิดก็ดีนะกำลังไปช่วย
โดนหมัดล็อก ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โดนแช่ไอ้เหี้ยจังหวะแช่เนี่ยเหี้ยสุดๆเหี้ยสุดๆไปเลย
โอ้โหไอสัตว์อย่างเหี้ย แม่งไม่ได้เล่นเพราะทวนแช่นี่แหละไอสัตว์
<chuckles>
โอ้โหแม่งเยอะมากเหี้ยดูดิ
ใช่พี่ เรามีกันสี่คนตอนนี้ที่ผมนับได้
อืม มานน ตีมันไม่ได้ว่ะโอ้โหโดนดาบสะท้อน ไอ้เหี้ยโน
โอ้โหสะท้อน
โนโฮแม่งชอบตีไม่ได้นี่แหละ
สะท้อน
อย่างเหี้ยเลยนนมากลางกลาง
สะท้อน เราจะสู้กันยังไงวะเนี่ย
มันอยู่กลางเยอะมากอะ
แป๊บนึงพี่ผมยังผมปุ่มยังกดปุ่มเกิดไม่มาชิบะพี่โดนแล้วปุ่ม
ไป
โดนโดนโดนไม่ตาย
เกิดผมยังไม่มา
โอ้โห
พี่โดนล็อก
โอ้โหเหี้ยแม่งเยอะเกินเฮ้ยโอ้
ผม
โอ้โหแค่ตอนนี้
โหเสียดายว่ะ ต้องให้นนเข้าไปแช่ให้ก่อนว่ะถ้าไม่งั้นนี่
แล้วมันแช่ยากด้วยนะ
เรียบร้อยอ่ะ อืม
เวลผมน้อยกว่าพวกเขาเลย
ต้องถอยมาเล่นไม่ได้อ่ะตรงนั้นอ่ะธนูโดนแน่
แล้วบอยสิงห์ไปไหนเนี่ย
โอ้โหเหี้ยโดนหมัดปีนิดแตกเลย
หมัดแรงแท้วะ
ติดลบห้าตัวเนี่ยแม่งเยอะไม่ได้เล่น
โอ้โหบอยสิงห์โดนคูณ บอยสิงห์โดนอะไรแสนหนึ่งวะเนี่ยพี่เกิดยัง
มันเยอะมันเยอะจัดเกิดเกิดมานน เข้าไปแช่หน่อย
ไอ้วงนี้ได้ไหมไอ้วงเนี้ยโอ้โห
หมัดแตก
นินแตก
ดาบอีก เหี้ยไม่ไหววะ
ไอ้เหี้ยผมเอาไปลงไปสอง
สหายจะหมดนะพี่
เอาลงไปสองแต่ไม่ได้คิวดูดิเหลือเชื่อปะไอ้สัตว์
มีธนูซ้ำอยู่ข้างหลัง ผมเอาสหายแป๊บนึงนะ
เฮ้ยได้ว่ะตัวเลขขึ้นว่ะ แดงหมดแล้วด้วย
เอามาไอ้ลาลาบายมามั้งลาลาบายหรือใครน่ะ
โอ้โห
โอ้โหพี่โดนเลยเนี่ย
โอ้โห
โดนโดนก่อแตกแล้วโดนทิ่มมาเด
แดงหมดพอดีเลยเนี่ยพี่เมื่อกี้พี่น่าจะโดนตอนแดงหมด
ดูดิไอ้เหี้ยแม่งอยู่อันเป็นสิบอะ เอ้าไอ้เหี้ยผมกดเกิดผิด
<laughs> พี่ได้กลับมา
กำลังวิ่งไป นนรอผมด้วยนะถ้าออกไปคนเดียวนี่คือตายฟรีแน่รอจับมัน
ได้ได้ได้ ตายฟรีตายทั้งคู่อ่ะพี่มาอีกแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แป๊บนึงมันจะแดงแล้ว
เอ็ก อาคริซิโอมึงเอามันดิไอสัตว์
แก้พิษ
ไอ้เหี้ยเดินไม่ได้
โอ้
ตายแล้ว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 
หนักเลยอ่ะตอกนินทีเดียวไม่แตกถ้าย้ายเป็นวิ สี่สิบนี่แตกเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ ไอสัตว์เออ สุ่มเสี่ยง
พี่แดงยัง
ยังยัง
<coughs>
รอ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 ผมว่าต้องไปวิสี่สิบว่ะเดือดกว่านี้เยอะ
มีสี่สิบแล้ว อ่าอิทาจิมาอีกพี่
ไปดีไปหวันดี
โอ้โห
อิตาจิ
ไม่แดงนะเนี่ยเมื่อกี้
ใช่
หก <chuckles> คือถ้าโดนนะจะกระต่าย ถ้าโดน
อีกสองทีอีกทีเดียวนนไป
ถ้าโดนเท่ากับตายทันที ไอพี่
ต้องนนนำว่ะ
เขาอยู่ตรงปั้นเขากันวะ
ถ้านนแช่ได้นี่ก็คือจบอ่ะ
โอ้โหโดนคูณ <laughs> ไอ้เหี้ย
ผมโอ้โหไอ้เหี้ยหมัดอมตะ
มาถึงโดนคูณเลย
อมตะมัน
นี่ผมอุตส่าห์เล็งฮันก่อนแล้วเนี่ย
มันเก็บไว้นั่นอยู่อ่ะดีตรงปั้นอ่ะ
เชี่ย มาถึงโดนคูณเลย
ไปนน นนมา เอาตัวหลังก่อน
เอาทวนก่อนหัวร่วง
โอ้โหไอ้เหี้ยธนู
โอ้โห โดนล็อก
ทั้งธนูทั้งหมัดอ่ะ หนัก ยาหมดนี่ว่ะ
ยากว่ะมีอยู่สี่คนอ่ะ
เนี่ยหนักจัด
<coughs>
สู้ไม่ได้ แม่งเยอะ
อิจิโกะมาอีกพี่
มันเยอะมันเยอะ
โอ้โดนแช่ไอ้
เรียบร้อยไอ้สัตว์
เชี่ยเล่นยังไงวะเนี่ยเราจะเล่นกันยังไงวะ
เหี้ย ตี damage ออกไปแล้วไอ้เหี้ยโดนแช่
โดนแช่
อาคริซิโอมึงจะยิงยังไงวะ
บอปปั้นเราไม่ได้เลย
มามามาตรงกลางได้อยู่นนนน
ผมผมเกิดผมมา
มา หมดหมดหมดถ้าเข้ามาทีละตัวอย่างเนี้ยหมด
ผมตาย ผมตายไม่ได้ผมแช่พอดีโอ้โหเฮียเกือบ
หมดไปนน
มัดมัดมัด โอ้โหมันเยอะจัดมันเยอะจัด
ไอ้เหี้ยนินนินแม่งวิ่งสวนมาเลย
โอ้โหสี่สิบสอง
เนี่ยมัน มันเล่นง่ายว่ะ
ใช่พี่มันเล่นง่ายอยู่แล้ว
มา
เขาไปไหนกันเนี่ยฮะมา
มันมาแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเห็นโนโฮกูเอาเลยนะไอ้สัตว์
พี่ผมยังปุ่มเกิดยังไม่มา
โอ้โหโดนบวกสิบสองอีก
พี่อยู่ไหนนะ
ตรงกลาง นนนนเคลียร์ในบ้านหน่อย เคลียร์ในบ้านหน่อย
ผมเกิดบ้าน
เคลียร์ในบ้านหน่อยลงลองรอรอรอผม
ไอ้เหี้ยแข็ง
เหี้ยเจอนินสู้ไม่ได้วะ
โอ้โหผมโดนสิบสองอีกปีสิบสอง
ไหนนนอยู่ไหน
ผมตาย
ไปดี ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ ก็วัดได้อ่ะ
หนึ่งหนึ่งวัดได้สหายผมเดี๋ยวก่อนนะ
วัดได้อ่ะ หายไหม หายสอง หายสาม
พี่อึดไว้พี่อึดถึกทน
หายสี่ ไม่ได้เปิด skill ว่ะเหี้ยเอ้ย
พี่อึดถึกทน
ไม่เห็นหอก
นี่เราจะได้ปั้นหรือยัง
ได้แล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย
สปายแข็ง
เหี้ยทวนแช่ ยาวเลยนะไอ้สัตว์ หายหมด นนทวน
โอ้ยแค่ไอ้เหี้ยพี่โดนแช่
สี่หมื่น สี่หมื่น ไอ้เหี้ยผมตีทวนไปสี่หมื่นเมื่อกี้
เฮ้ยผมโดนโอ้โหแช่
หายหมด
บอยสิงห์มึงช่วยกูเหอะมึงอย่าวิ่งไปตีหมออย่างเดียวไอ้เหี้ย
รอรอรอนน
กูทำเต็มที่แล้วบอยสิงห์
สหายหมด หมอช่วยอยู่ตรงหน้าวงหน่อย ทีเดียว ผมไปเอาทวนหน่อยพี่
หมอผมยังไม่ตายเลยหมอผมอยู่ หมอผมอยู่ตรง
ไป
โอ้โหเก้าหมื่นตีทวน
เก้าหมื่น
พี่ผมแดงหมด
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
พี่โอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ยเยอะจัดนะกูจัด
โอ้โหเหี้ย damage ลงหัวพร้อมกันหนักจัด
ผมรอ ผมแดงหมดอะดิ
มันดันมาแล้วนนเยอะจัดด้วยเชี่ย มา
โอ้โห ผมแดงหมดอ่ะ
โอ้โหเฮีย ไม่แดงอีก
เขามันอยู่เขาอยู่บ้านอย่างนี้เราเกิดกลางไหมพี่
เราก็ต้องเกิดกลางอ่ะ
เออ ตรงกลางมีอีจิโกะอยู่ พี่เอาอีจิโกะก่อนได้ไหม ผมแช่อีจิโกะแล้วเดี๋ยวก่อนนะใครเดินผ่านเราไปวันนั้นอ่ะ
มามามา ผมช่วยตามอยู่
ล่วงแล้วต่อต่อ
ไปตรงปั้นมัน
เฮ้ยผมยังไม่แดงว่ะไอ้เหี้ยปาไม่ออก
ทวนไป ทวนไปห้าหมื่น
ปาไม่ออก
ดาบไป
อืม
โอ้โหเหี้ย โอ้โห แต่ผมก็ตอกไปหลายอยู่นะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ตอกไปหลายอยู่นะ เมื่อกี้ไม่แดงด้วยอ่ะ
เขาเดินออกมาจากบ้านไหนเนี่ยเขายังไม่เดินออกเดินออกมาจากบ้านเลย
เดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว ไม่แดงว่ะ นนมาธนูเนี่ย
ใช่ใช่ผมไม่แดง แต่ผมไม่สน
โอ้โหแย่ปานป้องกันมันออกนน
ผมไม่แดงแต่ผมไม่สนแล้ว
โอ้โห
พี่อยู่ไหนผมแดงละปานผมออกละ
เฮีย
ไปเอาแดงก่อน
นนแม่งโกงว่ะ
<chuckles>
หมอบ้าน
ผมอะ
หมอบ้านให้หน่อยนน
หมอผมยังไม่ตายเลยหมออยู่ตรงบันไดเนี่ย อยู่ตรงข้างบันไดใช่เหมือนเขาไม่ได้เหมือนเขาแบบเห็นหมอไม่เกิดแล้วเขาเดินออกมาอีกแล้วพี่
ใช่เหรอ รอแดง นี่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  เอาตัวหลังก่อนก็ได้เชี่ยทวนเนี่ย
เอาตัวหลังก่อน
ง่ายๆ ไป
ผมแช่พอดี
สวย สวยหมด
ตายหมดยังวะหมดแล้วเฮ้ยยังไม่หมด
อุ้ย
ตายเริ่มตายพอดี
ไป ผมยังไม่แดงนน ขอหมอหน่อย
พี่สึกไปก่อน เอ้าหมอผมเพิ่งตายเหรอหมอหมอโดนนี้เมื่อกี้
ใช่ไอ้เหี้ยอิทาจิมันไปเก็บไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกิดหมอก่อน
ถ้าคนเท่าอ่ะเล่นได้สบายเลยโนโฮ
เป็นได้
ตอกโคตรแรง
เมื่อกี้เข้ามาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้วันใดดูตรงกลางดิคนมันไม่นับแต่มันต้องนับคนตรงกลางนี่ดิเฮียบ้านเรา
ไม่รู้เลย ไม่แค่ดูสกอร์คิวเนี่ยมีอยู่ห้าคนเนี่ยห้าคน
แดงแล้วมา หัน
อิทาจิพี่จัดโอ้โหแข็งมัน
เอาตัวหลังก่อนทวนเนี่ยนนแตก
ผมฝากด้วยไอ้ตัวนั้นอ่ะมันคิวพี่คิวได้อยู่แล้ว ผมจัดตัวนี้ก่อน
ผมแก้ให้
เออสวยๆครับไปต่อ
ไป
วิ่งผมยังเหลือ
มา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  ทวนเอาทวนหน่อยนะเอาทวนหน่อยนะ
ผมเอาไอ้แม็กก่อนไอ้แม็กไป
อุ้ยสวยทวนแตกแน่นอน
ผ่านออกงี้ สี่สิบสองธนูฟรีธนูฟรีจัดธนูฟรี
อุ้ยไอ้เชี่ย
ผมจัดธนูอยู่
ผมเอาหมัดอยู่
ผมเอาอีจิโกะตายปานออก
แตก สี่หมื่นกว่า
โอ้โหปานออกรัวๆทวน
มาเด
ตาย
แตกไปดีสี่หมื่นเก้าไอ้เหี้ยโคตรแรง
ปั้นไหมไหนจะได้ปั้นแล้ว
เอาหันก่อนหันก่อน
เอาก่อนอิจิโกะอิจิโกะลวกโอ้แข็งพอดีโอ้โหเฮียแข็งดียังวะแข็งยังกับจับวาง
สวย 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 สี่หมื่น เหี้ยโคตรแรง
ต่อพี่ไอแม็กเนี่ยแกพี่ได้บอยสิงเฮียเฟรลี่
ตีไม่โดน ตาย
ต่อต่อมันวิ่งหนีแล้วโอ้โหมึงวิ่งหนีกู
ทวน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 
ไอแม็กไอแม็กไอไอแม็กก่อนทวนไอหมัดก่อนโอ้แข็ง
แตกสามหมื่นเก้า
โอ้โหสวยจัดไอ้เหี้ย
ข้างหลังนนสตัง
แข็งยังจับวาง
ไอ้เหี้ยมันมีปานป้องกันไกลว่ะ
มันเกิดพี่ ข้างหลัง ผมเอาทวนก่อน
ผมเอาโอ้โหเหี้ยก่อแตกไอ้สัตว์อย่างเหี้ยก่อแตก
ทวนล่วง โอ้ถึก ถึกทน เฮียคนเดียวก็เสียวได้
อาหารหมดหรือเปล่า
ตายไอ้แม็ก
ใช่สหายหมดด้วยกำลังเอาหมอมาฮิวอยู่
โอ้ยเฮีย
ก่อแตกด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
โคตรเดือด จังหวะไฮไลท์
จริง
จังหวะไฮไลท์จริงเฮียสี่คนก็เสียวได้เมื่อกี้
มามามา มานนมา
พี่อยู่ไหน
อยู่กลาง
อะไรหมดวะเนี่ยอ๋อ
บอยเอาแล้วบอยจะเข้าแล้วแน่นอนบอยต๋องเข้าแน่มานน
เอาแล้วเข้าแล้วผมผมเข้าไปนัวผมเข้าไปนัว
ล้ม
ผมเข้าไปแข็งพี่ตอกให้หมด
ล้ม
ผมตอกผมตอกผมตอกหมัดช่วยหมัดล่วงโอ้โหคนเดียวไอ้แม็ก
หมัดล้ม นิน
ไอ้แม็ก
ผมแก้ให้
ไอ้แม็ก
ผมแก้ให้
ไอ้เหี้ยโอ้โหยาวๆพี่
โอ้โหเหี้ยมันหลบได้
ยาวๆอีจิ เดือดจังวะ เฮีย
ข้างหลังข้างหลัง
ธนู
โอ้พี่
ข้างหลัง
ธนู
ยืนนานจัด
ล้มไหมล้มไอ้เชี่ยโดนแช่โอ้โห
พี่พี่โอ้โห
โอ้โห
ไอ้สัตว์
ต้นกำลังจะ ตอกหมดโดนแช่
พี่พี่เกิดแล้วบอกไอ้เชี่ยบอยสิงเข้าไปอีกแล้วบอยสิงเข้าไปไม่บอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลางกลางเกิดเกิดเกิด
ผมเกิดผมเกิด
ทวนมันแหลมมาทวนมันแหลมมาเอาทวนกัน
ทวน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 
ไอ้เหี้ยตีมันไม่ได้วะโอ้โหโดนบวกสิบสอง
โอ้ โดนแช่เนี่ยโดนแช่ปุ๊บปล่อยเมาส์เลย
สัตว์อย่างเหี้ย
โดนแช่คืนปล่อยเมาส์
ถ้าคนเท่าเนี่ยมันเลยอะได้ตอกยับอะ
มันมัน
ใช่
บอยสิงเกิดแล้วพี่
ไป
บอยสิงเกิดไป
อิจิโกะ
เอามันก่อนไหมมันก่อน
แตกเอามัดก่อนแตก
มัน ทวนทวนทวน
เอาดิ
ทวนแข็ง
สวย จี้อยู่ไอ้แม็ก
ตายทวนตายอิจิโกะพี่
โอ้โหเหี้ยโดนลดเลือดไอ้สัตว์
อิจิโกะโอ้โห อิจิโกะช่วยก่อน
เชี่ยเอ้ยผมตายก่อนว่ะนนท์ตายยัง
โอ้โห ยังไม่ตายพี่จบ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมาจากไหนวะเนี่ย
มันเดินจากข้างหลังหรือเปล่าใช่ใช่มันเดินจากข้างหลังหมอตาย
ใช่ใช่ ช่วยหน่อย แตกแตกแดงหนึ่งโอ้โหโดนพิษปุ๊บตายเลยสัตว์
วันนี้ผมยังไม่เกิดพี่อยู่ไหน
ชิบหายแรงจัด แดงหมดมานนท์แดงในบ้านหน่อยหมอ
โอ้โห
แดงหมด นนท์มีแดงเหรอ
เดี๋ยวผมเกิดบ้าน
เล่นสบายอ่ะคุณไดโนอ่ะ ดูดิ เฮีย
ผมเอาสหายหมด
ออกยับ
ดักยับ ตองไปพี่แดงยัง
รอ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 แป๊บหนึ่งน้องชาย
ตองไปตายแล้วตอนนี้เฮ้ยตองไปตอกอยู่ตองไปต่อย
อีกนิดเดียวจะแดงแล้ว
อ้าวตองโดนสะท้อน
ไอ้เหี้ย
ตองโดนดาบสะท้อน
ไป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 นนท์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกจึกเดียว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 
เฮ้ยมันมาว่ะพี่อิจิโกะมา อิจิโกะสี่สิบสอง อิจิโกะตอก
หายไป
อิจิโกะตอกหมอตอกหมอติดปานหมอ
ไปไป ไอ้เหี้ย เอา
โอ้โหเฮีย
นนท์นนท์มา
ไอ้เหี้ยเยอะสัสสัส
มันไม่แช่ว่ะพี่
โอ้โหตายเหี้ยธนูยิงพีสี่หมื่นกว่ายิงผมอะ
ไม่แช่โอ้โห
อย่าง
เนี่ยมันไม่แช่มันยาก
ไอ้เหี้ยปานไม่ออกถ้าปานออกแม่งล้มหมดเลยเมื่อกี้กลางกลางนนท์มันแหลมมากลางอะ
เกิดยัง
เอานินก่อนตัวปัญหาจบสี่หมื่นห้าอิจิโกะ
ตาย อิจิโกะพี่
หมดตัวปัญหา ดาบนัววงในเหรอ
เชียแดงผมหมดว่ะแต่ไม่เป็นไรผมสู้
ตายทวนตาย
โอ้โห ตายพี่
มาตาย
โอ้โหต้นโคตรแรง
แรงจริง
พี่ผมค้ำหน้าเน็ต
โคตรแรง
แรงจริง
เนี่ยผมค้ำให้
ตอกหมดนนเก็บหมอจะได้สกอร์คิวนะ
หมอล่วงแล้ว
มันเกิดมัน
โอ้โห
ดาบพี่
เกิดแล้ว
โดนดาบสะท้อนไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
โอ้โหสะท้อน
พี่ดาบตายแล้ว
ต้นแรงจัดเลยวะ
ไอคิซิโอชั่วเขาผมแก้พิษผมแก้พิษ
แรงพี่ชายตอกทีละตัว
โอ้แก้พิษ แก้พิษให้คนอื่นลืม
ไล่ถ้ามาทีละคนอ่ะ
โอ้โห
สหายหมด
สบาย ใช่ใช่ โอ้โหสหายไม่ติดนนขอสหายกลางหน่อยเด้อ
หายกลางแล้วพี่ลุย
แตก อิทาจิ อิทาจิสวย มานนมาตรงปั้นมัน
เชี่ยผมยังไม่แดงหรอก ตีแรงแดงก่อนดิเชี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาแดงแล้วไปพี่เอาทวนทวนทวนแล้วนะ
โอ้โหตีมันไม่ได้
ทวนสี่สิบสอง
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทวน โอ้โหเจ็ดหมื่นไอ้เหี้ยผมยังไม่แดงเลย
โอ้
เอ่อไอแม็กไอแม็กหมัดตี
มามามา
ไอแม็กหมัดต่อยหมอต่อยหมอผมไม่ตาย
หายหมดหายหมดปานมาหายหมดไอ้สัตว์
โอ้โหแรงจัด
พี่ถือไว้พี่เก่งไว้
แทงอยู่
พี่ผมขอแดงนึง
ล้มไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแสนสี่พัน
พี่ผมขอเร่งแดงนึงพี่ถือไว้
ล้มไปสองล้มไปสองไอ้สัตว์ล้มสอง
โอ้โห ต้น โคตร โคตรเดือด
เหี้ย
โอ้โห
โอ้ดอกสุดท้ายต้นแม่งแรงจัดเลยวะ
อ๋อ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกรียนจัดเรา